แรมโบ้ฟาดปิยบุตรไล่ออกนอกประเทศเรียกร้องแก้ม.112 อยากทำผิดแต่ไม่อยากถูกลงโทษ นายเสกสกล อัฏฐาวงศ์ประธานที่ปรึกษาหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชันกล่าวถึงนายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าโพสต์ข้อความเฟซบุ๊กลักษณะเรียกร้องให้นักการเมืองเลิกมาตรา 112 โดยย้ำว่าการมีกฎหมายมาตรา 112 คนส่วนใหญ่ทั้งประเทศก็ให้การยอมรับซึ่งหากไม่อยากถูกลงโทษก็ไม่ควรที่จะทำผิดกฎหมายไม่ว่าจะมาตราใดก็ตามนายเสกสกลมองว่าการที่นายปิยบุตรออกมาเคลื่อนไหวเรื่องมาตรา 112 มีเจตนาไม่ดีที่จะกระทำการใดเกี่ยวกับสถาบันหรือไม่เพราะที่ผ่านมาการมีพฤติกรรมวิพากษ์วิจารณ์สถาบันไม่หยุดแต่คงกลัวจะถูกดำเนินคดีจึงมีความพยายามที่จะแก้กฎหมายดังกล่าวตนเองไม่เข้าใจว่าสถาบันไปทำอะไรให้นายปิยบุตรและพรรคพวกสามกีบจึงออกมาเคลื่อนไหวจับจ้วงก้าวล่วงสถาบันไม่หยุดซึ่งการออกมาเคลื่อนไหวของนายปิยบุตรนั้นยังสร้างความไม่พอใจให้กับคนส่วนใหญ่ทั้งประเทศอีกด้วยรับฟังเสียงส่วนใหญ่ของประเทศด้วยกฎหมายก็อยู่ดีๆหากใครไม่ทำผิดกฎหมายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างแน่นอนทั้งนี้หากนายปิยบุตรไม่สามารถที่จะยอมรับกฎหมายไทยได้ก็ขอให้นายปิยบุตรออกจากประเทศนี้ไปจะง่ายกว่าและพาบรรดาลูกสมุนสามกีบที่ออกมาเคลื่อนไหวออกไปด้วยหากไม่รักชาติรักสถาบันแน่จริงก็ออกไปให้พ้นประเทศไปอย่าหน้าไม่อายมาอาศัยประเทศนี้อยู่เลยหนักแผ่นดินเปล่าๆในสมองวันๆคงคิดเรื่องอื่นไม่เป็นแน่คนไทยที่จงรักภักดีและปกป้องสถาบันฝากมาบอกนายปิยบุตรและพวกว่าอย่าให้ชาวบ้านส่วนใหญ่ของประเทศต้องลุกฮือออกมาขับไล่จนถูกกระทืบจมธรณีทุกวันนี้ก็ช่วยกันคั่วพริกคั่วเกลือสาปแช่งคนเนรคุณต่อราชวงศ์และคนอกตัญญูต่อแผ่นดินทุกวันอยู่แล้วนายเสกสกลกล่าว
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand